ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่27พฤศจิกายนพศ2566กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมูลเมสี Uc พระโคซิ่งและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับกาพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับ กามารีวิวงัวชุดเก่าแล้วครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรี บ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ200 กิโลเมตรแรกนี่ทางของเฮาบ่ได้คิดค่ารถนำพ่อแม่พี่น้องเด้อครับพี่น้องครับ หรือว่าสิไกลก็200 กิโลแต่ว่าไกลบ่หลายก็ ย้วนๆกันไปก็บ่ได้คิดเพิ่มแต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเกลียดพ่อแม่พี่น้องก็ต้อง ซอยค่าน้ำมันทางขอกนำเด้อครับพี่น้องครับบ่หลายยายห้างเด้อครับพี่น้องครับ ผมสิเว้าหมองขายดอกครับพี่น้องครับเพราะว่า เว้าแพงไปก็บ่มีประโยชน์อีหยังดอกครับพี่น้องครับนี่ครับเอาชุดแรกนี่ก่อนครับ เป็นแม่ลูกผู้ กับงัวสาวครับพี่น้องครับ งัวสาวอายุ ประมาณ9 เดือนครับพี่น้องครับข้อมูลจากเจ้าของเก่า ตัวสาวนี่แดงโบดลูกผสมบามันสวยๆนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับโบดครบเครื่อง อันนี้ตัวแม่ลูกผู้เป็นงัวลูกแรกแม่ก็สูงมาหลายแม่130แน่นี่ครับพี่น้องครับแต่ว่าแม่ก็ได้อ้างๆออกดูกหมูครับพี่น้องครับหนังหนามีน้ำมีลึงครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นไทยกลางบ้านเฮานี่ครับพี่น้องครับตัวลูกชายเพิ่น อายุสิเข้า3 เดือน ลูกชายก็แข้งขาใหญ่ก็ถือว่าน้ำนมแม่ดีครับขนาดงัวแม่แรกนะครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกชายเพิ่นครับ แม่เป็นสัตว์เด้อครับพี่น้องครับเอาไปนับมือ อีกรอบนึงได้ผสมเลยครับพี่น้องครับเพราะว่ารอบวังหันผ่านมาได้2 มื้อนี้พวกผมบ่ได้ผสมให้ครับพี่น้องครับ ให้พ่อแม่พี่น้องไปผสมเอาเด้อครับพี่น้องครับนำมือผสมเอา นี่ครับสำหรับชุดนี้ มองขายเลยครับ 34,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ก็โทรมาเด้อครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ จับได้บายได้นะครับเป็นงัวอย่างเชียงนะครับพี่น้องครับนี่ครับ จับได้บายได้ FC ก็ โทรถามหลายว่างัวเชียงบ่ฮู้บ่ฮู้ครับตัวใดฮู้นี่ก็สิบอกว่าฮู้จับได้บายได้เลยครับตัวใด นิสัยบ่ดีก็บอกว่านิสัยบ่ดีครับพี่น้องครับส่วนมากนิสัยบ่ดีนี่ก็สิ ถ้าเว้าแบบภาษาชาวบ้านก็ว่าไปเที่ยวเวียดนามเนาะครับพี่น้องครับ เขาโรงฆ่าสัตว์ครับพี่น้องครับถ้านิสัยบ่ดีจับบ่ได้บายบ่ได้นี่คือว่า บ่เอามาเปิดขายแบบนี้ครับพี่น้องครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้อง ที่โทรมาสั่งส่วนมากก็อยากได้ไปเลี้ยงนิสัยดีๆเชื่องๆประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดนี้ผ่านไปได้ครับพี่น้องครับ 34,000เด้อครับพี่น้องครับงัว3 โตครับมันก็เป็นงัวน้ำดีขึ้นมาครับพี่น้องครับ บางคนก็ว่า บัตรลังชุด5 โตก็คือขาย30,000มันงัวคนละน้ำครับ ถ้าว่าแบบนี้ก็งัวคนละอย่างเนาะครับพี่น้องครับมันก็ราคาบ่คือกันครับพี่น้องครับงัวคนละอย่างงัวคนละน้ำ ผู้เคยเลี้ยงงัวก็สิเข้าใจอยู่ดอกครับพี่น้องครับนี่ครับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ 34,000 บาทได้แม่สดๆครับได้งัวสาวลูกผสมบามันครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองโคมนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นแม่ลูกผู้ ลูกบ่เกินตัวที่2นะครับแม่กับบ่สูงหลายผู้ใดมาความสูงบอกผ่านได้เลยครับพี่น้องครับพอเราก็เป็นงัวไทยนะครับสายเลี้ยงสายอนุรักษ์ นี่ครับผู้ใดเงินหน่อยหาเก็บออมหาลงทุนครับพี่น้องครับ เอาไปเลยครับพี่น้องครับ 17,000ครับพี่น้องครับมื้อนี้เอา 17,000 พ่อครับ บ่ลงให้อีกแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่า บ่ได้เอาอหย่างหลายครับพี่น้องครับ โซสีขาดทุนหรอกครับพี่น้องครับงัวโคมนี่ครับบอกตรงๆเลยครับพี่น้อง ผู้ใดได้ไปก็คุ้มค่าแน่นอนครับ 17,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทร ตามเบอร์ข้างต้นที่ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับนี่ครับแม่ลูกผู้ ลูกชายอายุสิเข้า2 เดือน แม่ก็ถือว่าน้ำนมดีครับขนาดเป็นงัวไทยครับลูกไส้แน่นๆนี่ครับพี่น้องครับกินยาดีผูกร้านไว้ครับ นี่ครับ ผู้ใดถามหาความสูงก็ผ่านได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่าถ้า ท่านต้องการ งัวที่สูงๆนี่ต้องซื้อเป็นลูกกระทบครับ ลูกกระทบ ฮินดูบาซินนี่ยังออกไปประมาณนั้นแหละครับพี่น้องครับ มันยังนี่สูงให้ครับพี่น้องครับ อันนี้ งัวกับบ่สูงครับตั้งแต่บามัน เลือดสูงนี่บามันเลือดร้อยนี่ก็เป็นงัวบ่สูงเลยครับพี่น้องครับที่ว่าสูงๆนี่ก็มีต่อไทยไงไปพา เป็นลูกกระทบไหมครับพี่น้องครับมันก็จังสูงขึ้นมาเนาะครับพี่น้องครับอันนี้บอกกันตามหลักความเป็นจริงครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองแม่นี่เป็นงัวลูกคอกผมครับพี่น้องครับ เป็นแม่แยกลูกผสมโตพอบามัน ผ่านรอบได้2 เดือน แดงโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับลูก3ในท้องนะครับพี่น้องครับแต่เป็นงัวสดๆเพราะว่าน้ำเลี้ยงดีอยู่น้ำผมครับพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่มองขายกับ 25,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตร หรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชีเมฆครับพี่น้องครับกฎกติกาทางข้อกาว่างไว้เช่นเดิมครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับมักอีหลีกะจังโทรมาเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าบ่มักก็บอกผ่านบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ นี่ครับหรือท่านสิยก ชุดแรกนี่ก็ได้ครับก็แม่ลูกผู้โคมสีขาวนี่ครับพี่น้องครับ เอาไปในราคา50,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ จะส่งฟรีให้กันครับ200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ จะมี FC ขอแยกแม่สาวแม่นี่มาหลายครับแยกผมแยกแล้วครับพี่น้องครับแยกมันสิเป็นงัวแพงครับ นี่ครับถ้าแยกมันสิเป็นงัวแพงถ้าแยกถือแล้วก็สิมาหนักแม่ลูกอีกครับพี่น้องครับ ถ้าภาษาพ่อค้าก็สิว่าอย่าให้แยกถ้าแยกเราก็สิ มาดันแม่ลูกขายแพงก็สิบ่มีผู้ซื้อครับพี่น้องครับเอาไปนำกันเลยครับพี่น้องครับ 34,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับฝากเบอร์โทรอีกทีนึงครับ ท่านใดสนใจการเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์โทรได้ตลอด24 ชั่วโมงเลยครับพี่น้องครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศและพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิป มา ซอยอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวน ซอยติดตามซอยเขามาเมืองชิป ให้น้ำเนี่ยครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องไม้ที่ท่านได้ดัง ถ้าท่านเลื่อนไปเห็นคลิปของทางช่อง Ucพระโคซิ่ง101กะ กดเข้าไปเมืองครับพี่น้องครับหลักๆกะมีตะลงขายงัวแหละครับพี่น้องครับ ท่านใด ยังท่านได้มีทุนมีฮ้อน อยากมีงัวเลี้ยงต่อไปภายภาคหน้ากะมากดติดตามทางช่องเขาได้ครับพี่น้องครับ เป็น ช่องที่บ่ได้ขายคอนเทนต์บ่ได้เน้นโฆษณาบ่ได้เน้นยอดไลค์บ่ได้เน้นเงินเดือน YouTube ครับพี่น้องครับเน้นแบ่งปัน พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรครับ นี่ครับผู้ใดได้ไปกะ ผมถือว่าคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับเพราะว่าทั้งเฮานี่ สำใดสำหนึ่งบ่ได้ไปคิดค่ารถเพิ่มตะปูตะปูน้ำพ่อแม่พี่น้องครับ ซอยพ่อแม่พี่น้องเต็มที่ครับซอยมันเป็นงวดถือที่สุดเด้อครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ